ขึ้นได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ
ไม่ต้องไปแวะรับข้างทางใช่ไหม
อยากแวะอยาก feel แวะ
ไม่ต้องมีฟรีแวะก็ได้กลัวร้อน
อยากให้เล่าเรื่องการะเกดให้พี่โอ๊ตฟังเลย
อะไรคือการะเกดไม่ก็เดี๋ยวก่อนดิ
โอ้โหการะเกดเกตเหรอ
ถ้าการะเกดต้องไปฟังที่ห้าวเก้งป้า
เริ่มต้นก่อนคนนี้เขาเป็นมือตบมาก่อนนะ
คนรู้จักเขาจากไหนก่อนเดี๋ยวทุกวันนี้เขา
ฮะ
เออเออ
ถึงมีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ย
เออเออ
เขาเป็นฮาโหน่งเงี้ย
เออเออเออ
ที่เราเริ่มถ่ายกันยัง
ถ่ายแล้ว
เริ่มแล้วค่ะเริ่มตั้งแต่เดินขึ้นมาแล้วค่ะ
เราไม่มีการสวัสดี
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอะไรกันเลยเหรอ
ไม่มี
มัน so yesterday แล้ว
โอ้โหโอเค
มันเก่าเกินไปละ
โอเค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 
<laughs> อยากรู้ว่าจริงๆปิงลี่เป็นคนที่ไหนเป็นพื้นเพ
เดี๋ยวก่อนเราดังจากอะไร เออ
มายังไงก่อนเลยดีกว่านู่นเลยดีกว่าย้อนไกลหน่อย
โอ้ยมันนานนะมันนานนะ
เอาแบบสั้นๆรวบๆ
ขึ้นโลกป่ะใช่ไหม
ใช่ก็จะบอกว่าเกิดที่เพชรบูรณ์โตที่พิษณุโลก
<laughs> ค่อยๆพูด
โตที่พิษณุโลกแล้วก็มามีผัวอยู่เมืองกาญแล้วก็ไปรู้จักกับพวกอีดิวที่ลาดลี
โอ้ อ๋อแก๊งอีนิ
พวกอีนิวที่ลาดลี
ใช่แล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านยักษ์กับอีมิก
วเป็นแก๊งอีนิวมาก่อน อ๋อ
อันนี้เพิ่งย้ายมาอยู่นะ
อ๋อ
ใช
เพิ่งย้ายมาอ่ยู่แต่นี่เขาทำสตูจ็อบมาก่อนไง
มีเอมมีนิวแล้วก็มีปิง
แสดงว่าสนิทก็จะไล่ๆมาก็เป็นแก๊งอีนิวมาก่อน
ใช่
เป็นแก๊งเด็กลาดลี
ก็
แต่พี่ว่าน่าจะไปทางเอมากกว่าเพราะเอมันกินเหล้ามันตบด้วยอะ
มา
อ๋อ
อ่า
ไอ้นิวเรียบร้อยลูกคุณหนู
เพราะเอมันก็เด็กลาดลีเหมือนกันนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอ๋อโอเค
ไอ้ นิวลูกคุณหนู
ก็เลยหิ้วมาเข้าวงการด้วยกันมา
เออ
สภาพอีนิวไม่น่าเรียกลูกคุณหนูอะ
ทำ
แต่ก็ต้องยอมรับ
<laughs>
ต้องยอมรับว่า
ว่ามันโตมาเป็นแบบนั้น
เออเออเป็นข
มัน
เออ
าวๆหน่อยอะไรด้วยมันยิ่งมันเสริมไปหมดเลยไงเออ
ฮะยังไงนะ
ขาวๆจริงอะ
แล้วก็เข้ามาวงการโซเชียลก็จากแก๊งนี้
อ๋อปิงดังตั้งแต่ Socialcam ค่ะก็คือถ่ายคลิปเล่นกับแฟนแล้วก็ไปด่ากับนักเลงคนหนึ่ง
อ๋อ <laughs> ไปด่าทำไมอ่ะ
ด่าหนูกับแฟนว่าเป็นสายเหลือง
เราตอบ
แปลว่าอะไรคือสายเหลือง
อ๋อมาบูลลี่เรา
แบบขี้อะไรเงี้ยขี้
มาบูลลี่เราอะไรอย่างเงี้ยแชร์คลิปเราไปแล้วแบบว่าให้ฝั่งเขาแบบเขามาคอมเมนต์ก็สนุกปากหนูก็เลยบอกว่าหน้าเมียมึงอะเหมือนหมาดูดยามา
เออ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 
<laughs>
แค่นั้นแหละโหดังเลยคืนเดียวคนติดตามมา 300,000 อะ
ตบ
อันนี้ในไหนอะ
จากอีคลิปนั้น
TikTok เหรอ
จากใน
no no social อ๋อ
Facebook
Facebook กับ Socialcam ใช
Facebook Socialcam สมัยก่อ่นไง
Socialcam นี่นานมากเลยนะ
เออ
นานก็ประมาณ10 ตั้งแต่ปีคบกับแฟนก็พอกัน12 ปี
นานมาก คือ Socialcam แม่งคืออันแรกที่เข้ามาเลยคือสวัสดีชาว Socialcam
สวัสดี
ใช
แบบ
โซเชียล
Socialcam
ยุคนั้น่เลยอ่ะ
พวกอีนิวกับ EM ก็ค่อยๆรู้จักกันมาตามๆนั้นพวกมันก็ดังทีหลัง
อ่า นี่เห็นปะล่ะ
เรา ใช่เราดังมาก่อน
แต่ว่าจะมาคนละทางจะมาทาง
คนละทางคนละ
ใช่
Socialcam ก่อน
way
มาคนละทางอีนิวเขาขายตลกมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เออ
นะคะแล้วก็ EM ก็ตลกด้วยทั้งคู่
แล้วเราล่ะ
สวยเราขายสวยเรามีผัว
<laughs> ทางมาทางสวย
ใช่เรามาทางสายสวยอยู่แล้วแต่มาอยู่กับพวกมันก็เลยติดตลก
ตลก
ติดตลกไปหน่อยจริงๆแล้วเราไม่ได้ชอบ
ไปด้วยเลย ใช่เราไม่ได้ชอบมันเป็นเอง
แต่ตอนนี้งานหลักๆ
เนี่ยแหละค่ะออกรายการไปทั่วใช้ชีวิตเซเลบแล้วตอนนี้
ตอนนี้ทำรายการอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้ทำรายการเกี่ยวกับช่อง YouTube ค่ะก็เป็นไลฟ์สไตล์ทั่วไป vlog ปกติแล้วก็เดี๋ยวจะมีช่องเร็วๆนี้ต้องบอกว่าเร็วๆนี้
ยังไม่คลอดอยู่
ยังไม่คลอดอยู่
อุบไว้ก่อนส่วนใหญ่อุบไว้ก่อนเนี่ยไม่ค่อยได้ทำ
อุบไว้ก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวจะ on แล้วเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนไอ้อุบไว้ก่อนเนี่ยไม่ค่อยได้ทำหรอก
อยากรู้ว่าทำไมถึงต้องเป็นสายตีอะทำไมคนบอกว่าเป็นสายแบบวีน
ปิงเป็นคนไม่วีนเลยนะ
เด็กๆเกเรเหรอ
อุ๊ย <laughs> คำถาม
ปิงไม่เคยหาเรื่องใครอะแต่ว่าด้วยความที่เรามีเพื่อนเป็นผู้หญิงเยอะแล้วก็ส่วนใหญ่เรื่องของแบบผู้หญิงตอนเด็กๆอะมันก็ค่อนข้างที่จะแบบมีแต่เรื่องแบบผู้ชายเรื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเพื่อนเราก็ไม่ได้ผิดมันโชคดีที่มันสวยเฉยๆ
คนก็หมั่นเยอะ
คนก็มาหมั่นไส้มันเยอะแล้วก็แบบมาหาเรื่องเพื่อนเรา
แสดงว่าเราเป็นคนแบบรักเพื่อนมากคือแบบ
ใช่
เขาเรียกว่าเป็นกระเทยตัวแม่
ถ้าย้อนกลับไปได้ก็จะไม่ทำอย่างนั้นจะไม่ตบให้พวกมันให้มันโดนตบกันให้ตาย
ก็คือถ้าสมมติว่าเปลี่ยนงานคือเป็นเหมือนกูแหละแต่เป็นในฝั่ง LGBT
อ่า
เพราะพี่เด็กๆเด็กๆพี่ก็เกเร
อ่า
ก็ตีรันฟันแทงเหมือนกันก็เนี่ยมีเรื่องส่วนใหญ่เรื่องไม่ได้มาจากเราหรอกเหี้ยมาจากเพื่อน
อ่า
ใช
ใช่แต่เรา
่
ไปออก
ออกตัวเราจะ
เรารักเพื่อนเรารัก
ตัวแทน
ออกตัว
เพื่อน
เคยตบคนตาย
เพราะเรา
ไม่ใช่แล้ว
คือเหตุการณ์ไปเที่ยวกันที่ผับหนึ่งกับพวกเพื่อนแล้วทีเนี้ยในผับอ่ะมันเบียดมากและอีเพื่อนเราอ่ะดันไปเบียดกับอีผัวเขา
อ่า อืม
เออ
อ่า
ซึ่งอีผัวเขาเนี่ยนึกออกป่ะว่าแก๊งเราเป็นแก๊งคนสวยอยู่แล้วอย่างที่บอกที่ตบ
อ่า
อ่
กันบ่อยๆอ่ะนึกออก
เออ
า
ไหม
เออ
ทีเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยก็หึง
แก๊งตบ
เออ
ผัวเขาไปไหลมาหาด้วยป่ะไหลมาป่ะ
พอหึง ใช่คน
มาเล่นด้วย
ใช่ผู้ชายก็จะมีแบบกระหยิ่มกระหยิ่มแต่เพื่อนเราแบบโอ๊ยไอ้แก่
เออเออ เออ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 
นึกออกปะคือเด็กวัยรุ่นกับแบบคนที่มันโตแล้วมันจะแบบไม่สามารถ
ไม่เอา
เออ
มันจะไม่เอาแล้วทีนี้ปุ๊บอีตัวเมียเขาเห็นผัวเริ่ม
อ่าอ่าอ่า
มาเล่นเออ
อะไรอย่างเงี้ย
ลม
เออ
ก็เริ่มหมั่นก็กระแทกกันไปกระแทกกันมาทีนี้มัน
สี
อ่า
คงแบบไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะมันก็เอื้อมมือจะมาตบเพื่อนเรา
อ่า
จังหวะพอดีอีกระเทยเห็นก่อนเพราะว่าเราอยู่ฝั่งตรงข้าม
เออเออ
อ่า
เราก็กันเพื่อนแล้วก็ฟาดเลยตบปั้วนู่นเลยกระเด็นเข้ากระจกหน้าร้าน
เออ
กาดมาเห็นพอดีอุ้มกระเทยไปทิ้งแล้วก็ตบกันอยู่ข้างหน้าอีก
อ่าอ่า
เออ
พักหนึ่ง
อ่า ออกไปมีเรื่องข้างหน้าต่ออีก
ใช่
อ่า
แล้วก็แยกย้ายกันเราก็คิดว่าก็ตบกันเสร็จแล้วไม่มีอะไรก็เมากันไปตื่นเช้ามาตำรวจมาเคาะหน้าบ้านก๊อก
เออ
เฮ้ย
ก๊อกก๊อก
เชี่ย
ก๊อกก๊อก
เฮ้ย
นี่อะไรกันคะเมื่อคืนนี้พวกมึงไปฆ่าใครมา
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่างนั้นเลย
เลยเหรอ
ใช่แล้วกระเทยอ่ะ
ช็อก
ใช่เหมือนแกงปล้นเลยนะแบบ อะไรกันคะคุณพี่ไม่รู้เรื่องเลยนะคะไม่เคยออกไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
ยกมือ
มอบอ่ะคือแบบไม่เคยค่ะไม่ทำอะไรอย่างนั้นนะคะสรุปคือผู้หญิงอ่ะก็ออกมากับผู้ชายอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะตามหาเรา
อ๋อ
เออ
ออกมาเก็บโจทย์ออกมาเก็บโจทย์อีกรอบ
มันจะมาเอา
ออกมา
นึง
คืนตามเอาคืน
จะมาเอาคืนแล้วทีเนี้ยด้วยความที่นางเพิ่งจะคบกันน่ะน่าจะยังไม่ได้
อ่า
รู้ตื้นลึกหนาบางกันมากอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายบันดาลโทสะฆ่าซะเลยทุบ
ฮะ
เหมือนเผลอพลั้งมืออ่ะ
ทุบแฟนตัวเองเหรอ
ใช่มันยังไม่ถือว่าเป็นขั้นแฟนนะเหมือนเขาคุยกันคุยกันแล้วแบบว่าเริ่มมีการหึงหวงนู่น
ที่ผับเลยเหรอ
อะไรเงี้ยเหมือนเขาออกมาตามหาแล้วค่ะแล้วก็เอาไปโยนแม่น้ำ
ว้าย
อำพรางศพ
แรงมาก
ก็ถือว่าตบคนตายปะ
ไม่สิไม่เกี่ยวสิ
แล้วเข็ดไหม
เรื่องมันมาหาตัวเองอ่ะนึกออกป้ามันหนูว่าไม่ได้เป็นคนไปหาเรื่องใครเลยนะจะต้องบอกว่าไม่ได้เป็นคนใจร้อนขนาดแบบอดทนกับการแบบดูถูกหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
เออ เออ
แต่จะบอกว่าเวลาแต่ละเรื่องอ่ะเรานับ1 ถึง 100ในใจอ่ะแล้วพอมันจะถึงจริงๆอ่ะมันจะมีเส้นที่มันขาดถึงอ่ะเราถึงแบบใส่เลยไม่พูดอะไรอย่างเงี้ย
จริงหรือไม่ที่เราชอบเสี้ยมเพื่อนให้ตีกัน
ไม่
เอาละ
ไม่จริง
ยืนอยู่กับเอ็มเป็นกูไม่ยอมนะ
อันนั้นมัน
เป็นกูไม่ยอม
ใส่บิ้วใส่บิ้ว
เป็นกูไม่ยอมนะ
หรอ
ไอ้เหี้ยตัวบัฟนี่ตัวบัฟตัวบัฟ
ใช่หรอ
อย่างนี้เลย
ตัวบัฟไงตัวบัฟ
ถ่ายมิก
ตัวเนี้ยตัวดีเลยนะเอาดี
เป็นกูไม่ยอมนะ
เนี่ยใส่ support
แต่ก็แล้วแต่นะแต่กูเป็นกูกูไม่ยอมอย่างเงี้ย
ไม่คือจะต้องบอกว่าวันนั้นน่ะ EM เขาแบบเหมือนมันเพิ่งเปิดร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จัด
ๆเออเออ
meeting กันกับพวกเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็มีจังหวะทอม
เออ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 
น้องทอมน้องทอม
กับแก๊งผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
มาตีสนิทมากเกินแบบคล้องคอแล้วเอาเบียร์เอาอะไรอย่างเงี้ย
กอก
มากอกมาชนอะไรอย่าง
อ่า
ไม่ชอบ
เงี้ย แล้วเยมอ่ะเขาตอนนั้นกำลังดังมากเลยจากตามใจตุ๊ดนึกออก
อ่า
เออเออเออ
ปะแล้วก็แบบมารยาทอ่ะก็เสียไม่ได้ก็คือต้องมีชนพอประมาณอะไรเงี้ยจนกระทั่งว่านางอ่ะรู้สึกว่าตัวเองสนิทมากแล้ว
อ่า อ่า
เริ่มกระชาก
อ่า
แบบ
EM เริ่มแบบ
ที่มัน
จับแรงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
แล้วทำตัวไม่น่ารักมากในใจอ่ะนี่รู้อยู่แล้วว่าเพื่อนอ่ะ
โมโหละ
โมโหมาก
มัน
อ่า
แล้ว
เอาอยู่แล้ว
เออเออ
แต่มันพยายามแบบเดิน
control
พยายาม control ตัวเองพยายามเดินหนีแต่ก็ไม่ยอมอีทอมก็ยังจะเดินเข้าไปหา <laughs> นึกออกไหม
ยังชาร์จอยู่
อยู่ดีๆไปคุยอะไรกันสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้แล้วอีเอ็มอ่ะเขาก็เอาขวดที่นางอ่ะเอามาให้อ่ะโยนทิ้งแล้วก็พูดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วทีเนี้ยเวลาเราโยนขวดมันดังใช่ไหมตกใจก็วิ่งไปดูกันคนก็มาแยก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 ทีนี้ปิงก็แบบว่าเมาแล้วด้วยแล้วก็เมาแล้วด้วยแล้วก็เลยเดินไปแบบเพื่อนอีเอ็มเป็นกูนะ
อ่า
อีเนี่ยเลือดออกลูกตาไปแล้ว มึงมันอีกระเทยเด็ก เยก็แบบว่าแต่มันหลายรอบมากเลยนะมึงบอกกันนั่นไงมันหลายรอบแล้วไง เยมก็มันก็เดินจะเข้าหลายรอบแล้วเราก็เลยบอกว่าเป็นกูกูวิ่งไปกระโดดแล้ว
อ่า
คือปั่นเอาให้แบบถึงที่สุดอะนึกออกปะ
ไอ้เหี้ยเรื่องไม่ค่อยมีอะไรหรอกไอ้เหี้ยแต่เราแม่งบิ้วแต่เราแม่งบิ้ว
มีนี่แหละ
แต่อยากเห็น
อยากเห็นการต่อสู้
ราชาใช่
อยากเห็นเพื่อน
อยากเห็นการต่อสู้
เราอยากเห็นราชาวานอนจริงๆสักทีนึงอะนึกออกปะ
วูคองวูคอง
อยากเห็นเพื่อนวาด
ใช่
อยากเห็นวูคอง
ลวดลาย
ใช่เราอยากจะเห็นมันวาดลวดลายกับลูกตาเราซะเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่เชื่อไหมว่าไปเที่ยวกับอีเอ็มอะมีเรื่องเกือบทุกรอบ
ทำไมอ่ะ
จากอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
เพราะว่าคนเข้ามาเล่นแรงป่ะ
ไม่รู้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
น่า
นั่น
เพราะ
จะใช่
คือเหตุผลที่พี่แบบไม่ออกกลางคืนไม่เที่ยวเลยเพราะว่า
พี่โอ๊ตก็น่าจะโดนเล่นแรงปะ
โอ้โห
มีโอ้โหสุดๆแน่นอนอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
ที่ถ่ายรูปอย่างเงี้ยถอดหมวกเลยยังมีเลยอะ
นอกจากว่าไปร้านนั่งเงี้ย
เฮ้ย
แบบถอดหมวกเอาไปใส่
จับอย่างนี้ปุ๊บอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
โอ้โห
อะไร
โอ้ มี
กูทุบล่วงเลยอย่างเงี้ย
โอ้โห
เออ จริงๆแล้วว่าก็อย่างนั้นนะคือจริงๆมันมีโซนที่แบบเขาต้องเข้าใจนะว่าเราต้องการความเป็นส่วนตัวแต่คือทุกครั้งที่ไปเที่ยวกับ
เออเออ
EM อ่ะคือเราจอยจนอีโต๊ะข้างๆอยากจะมาจอยด้วย
มันอยากจอยด้วยเออ
อ่า
ซึ่งกระเทยเวลาไปเที่ยวกันก็จะแบบ
เราสนุกไงเราสนุก
ใช่แล้วเวลาแบบเราฟังเพลงหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ร้องเพลงโน่นนี่นั่นแล้วมันดูแบบ
ร้องเออ
enjoy กันใช่ไหมอีพวกนั้นก็จะแบบว่ามาเต้นมาชนแก้วมาเหมือนมาอยู่โต๊ะเราอะ
เออเออ
อืม
นี่ไล่กระเจิงหมดอะผมเปียกไปแต่ละคน บางคนถ้าแบบมายืนนานแล้วอะแล้วเคี้ยวหมากฝรั่งอยู่ในป้ายนะคะขอโทษที
<laughs> อ่า <laughs> รำคาญรำคาญ
คือต้องมีอะไรอย่างเงี้ยบ้างให้เขาได้รู้ว่ามันนานไปแล้วนะนึกออกไหม
ด้วยบุคลิกที่คนเขาเห็นเราในโซเชียลเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาสนิทกับเราปะ
กูอยากจะบ้า เออเหมือนสนิทกับเราเออ
ใช
ใช่ไหมเขาก็เล่นแบบเล่นเต็มที่อ่ะ
่ อันนี้ basic เลยคือด้วยความที่เขาเห็นว่าเราแบบ enjoy เนาะก็มาขอถ่ายรูปซึ่งมาขอถ่ายรูปอ่ะก็ยืนหัวเราะกันอยู่อย่างนั้นอะ
เฮ้ย
ยืนหัวเราะ
เออ
ไม่รู้ว่าหัวเราะทำไมมึงก็ถ่ายดิมึงก็มาถ่ายดิเกี่ยงกันแล้วก็หัวเราะ
อ่ะเกี่ยงกันเกี่ยงกันนะ
<laughs>
แล้วเราก็ยืนอยู่เฉย
คือเราอะตอนแรกอะก็ยังน่ารักกับเขานั่นแหละ
เออ
เออ
ยังน่ารักยังน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
สักนาทีหนึ่งละ
ยังยืนหัวเราะกันอยู่อีกเป็นพักอะถีบไปทีนึง
<laughs>
กระเด็นเลยอะถีบเลยอะค่ะขอโทษด้วยแล้วกันนะคะที่พูดอะไรอย่างนี้ออกไปแต่ดิฉันถีบจริงๆขอโทษด้วย
เออ
ๆ
ก็ยังงงว่ากูแต่งตัวอย่างมาเที่ยวก็มันก็ไม่น่าตลกขนาดนั้นป่ะ
<laughs>
คือเช็ค body แล้วอะ
กูก็ว่าสวยอยู่นะ
กูก็ติดสวยอยู่กูติดสวยอยู่
คือตลกตรงไหนวะเช็คถามแบบหัวจดเท้าอย่างเงี้ย
กูก็ว่าสวยอยู่นะ
เออเออ
ถีบไปทีถีบไปที
<laughs>
เฮ้ยแต่ก็สนุกแล้วดูจอยอ่ะดูแบบไปเที่ยวทีอะมันส่
ใช
พี่ว่าชีวิตมันสนุกมากเอาจริง
นุกอ่ะ เออ
ทหารเก็บหมด
เรามีเพื่อนเป็นกระเทยเยอะมาก
เออ
โอเค
เออเออ
เรื่องเล่าในค่ายอ่ะมันเยอะแบบสุดๆไปเลยแต่ละคนเจอเหตุการณ์มา
แต่ปิงไม่เคยโดนทหารไม่เคยหมายเหมือนเข้ากรมเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าไปเอากับทหารในค่าย
ตอนเด็กๆตอนเด็กๆตอนเด็ก
คือกระเท ยอ่ะนอกจากตอนที่หนูไปเล่าใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ยเข้าไปเลยเหรอ
ๆเออเออ
ที่กระเทยโหนต้นฉำฉาใช่ป่ะ
เออ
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 พวกมันอ่ะ
โหนโทษจ้ะ
ใช่พวกมันอ่ะเพิ่งจะมาบอกว่าจริงๆอ่ะมันมีช่องนินจาอีกคือมันจะเป็นแบบกำแพงยาวสุดลูกหู
เออเออ
อ่าแต่มันจะ
ลูกตาเลยใช่ไหม
เออเออ
มีรูอยู่
ใช่แต่มันจะมีรูรูหนึ่งที่มันจะสามารถทะลุเข้าไปได้อีกำแพงนินจาอันเนี้ยคือมันจะเป็นประมาณแบบประมาณเบาะเนี่ยอย่างเงี้ย
เข้าไม่ได้เลย
เออเออ
อ่า
แต่มันเป็นปูนที่เราต้องเอาออก
อ๋
อ๋
อ๋อ
อเป็นช่
อทางลับทางลับ
ทางลับ
องโจรช่องโจร
เออเออ
แล้วก็พอเราเข้าไปแล้วอ่ะก็ค่อยมาปิด
อ่าเออ
อ่า
นึกออกไหมแต่พวกกระเทยที่ตามกันมาไม่ทันน่ะจะมาใช้เส้นนี้
อ่า
นึกออกป่ะเพราะว่าอีทางเนี้ยมันเป็นทางที่มันไม่ค่อยน่ากลัวแล้วมันก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ถ้ากระเทยมากันเยอะๆส่วนใหญ่เขาใช้อุปกรณ์เขาจะต้องไปโรยตัวจากต้น
<laughs> อ่า อ่า
เออ
ฉำฉา
<laughs>
คือปีนขึ้นไปบนต้นฉำฉาแล้วโรยข้ามกำแพงมา
ไอ้เหี้ยความพยายามเนาะ
ใช่
คนมันคนมันความคนเนอะมันแบ่บ
ใช
แล้วทหารมันก็จอยไง
จอยอ่ะไม่เท่าไหร่นะคือกระเทยอ่ะพอเข้าไปกันเยอะๆใช่ปะ
เออเออยังไงวะ
เออ
ห้องน้ำส่วนใหญ่ไปเอากันในห้องน้ำใช่ปะห้องน้ำอันเนี้ย
เออเออ
คือแน่นไปหมดเลยคือกระเทยอยู่ในนั้นนะนึกออกปะคือมันแฟตมันเป็นทั้งกลิ่นแบบกลิ่นคาวทหารด้วยกลิ่นน้ำ
เออ
โอ๊ย
ผู้ชายด้วยกลิ่นด่ากลิ่นขี้คือทุกอย่างอ่ะเหมือนแฟดอยู่ในนั้นหมดเลย
เออ อ่า
แล้วกระเทยก็คือแบบว่าอุ้ยสนุกมากสนุกมากชอบชอบอะไรอย่างเงี้ย
แฟนตาซีแฟนตาซี
แฟนตาซี
เออ
คือแบบว่าเปิดโลกสุดๆเลย แต่ว่าทหารบางคนอ่ะมันก็น่ากลัวต้องบอกแบบนี้ เราไปเจอจังหวะน่ากลัวหลายรอบเลย
อืม
ก็เลยไม่กล้ายุ่งกับแบบ
น่ากลัวหมายถึงว่าเขาไม่ให้กลับอะไรเงี้ยหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็คือถ้ากระเทยไปอ่ะ แล้วเล่นตัวนี่โดนเตะนะคะ
อ่า
หนูนี่จะโดนหลายรอบแล้ว เพราะว่าคือมันไม่โดน test นึกออกปะคือเข้าไป
เออเออ
อ่า
แต่ละคนน้ำไม่อาบมั่งอะไรมั่งมานั่ง
อ๋อ
แฟดบางคนมานั่งแฟดก็ฟันหล่อมั่ง อะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหนื่อยกับ
โอ้ ย
ความเมลมันเหนื่อยกับอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
แต่อยากไปดูกระเทยเพราะกระเทยมันชอบมีสับแสง
มีเรื่อง มีเรื่องเล่า
เออเออ
เออ
มีเรื่องเล่ามีอะไรอย่างงี้ใช
เออเออมั่นสนุกมันสนุก
อย่างปิงนี่ถ้าสมมุติว่าอยู่ลาดลีนี่ถือว่าเป็นตัวท็อปไหม
เรา top อยู่แล้วเราอยู่
อ่
ใช่ไหม
นี่เราก็ top อยู่แล้วแต่ว่า
า
เอาเพราะเราเป็นคนหน้าตาดีแล้ว
เออ
เราก็ทำมาสวยอยู่
หุ่นเรามันเออ
ใช่
มีสวดอยู่
คือจะบอกว่าถ้าสภาพอย่างหนูไปเนี่ยอย่างวัวลานเนี่ยที่ขึ้นชื่อของลาดลีของเมืองกาญอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เออ
คือตายได้นะ
ใช่ไหมยู่เลย
เฮ้ย
ยู่เลยเพราะว่าจะมีน้องกระเทยที่เคยไปแล้วบอกว่าแบบคือพังอะเละ
แน่ๆอ่า
อ้าย
คือเยินกันหมดเลยแล้วผู้ชายมาขอต่อแบบนี้ด้วยนะคือกระเทยอะบางทีคือไปเที่ยวเนาะ
อ่า
เออ
ก็แบบอีตัวแม่อะแบบมึงเก็บตังค์ผู้ชายมาด้วยกูจะแดกเหล้ากันนู่นนี่นั่นใช่ปะ
อ่
เออ
อีกระเทยลูกสาวไปขายตัวให้คุณแม่
า
ผู้ชาย7 คนผู้ชาย7
<laughs>
คนได้มา400
โอ
โอ้
้
ยโอ้ย
ใช่
มึงปวดใจ
ยู่ต่อให้หน้าเฮียก็ยู่
อยู่
อีนิวถึงแบบชอบไปดูไงเพราะกระเทยอ่ะมันตลก
<laughs> อ่า เออ
และอีนิวอ่ะมึงวัวลานตลกมากอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วตัวปิงเองเคยเจออะไรแปลกๆป่ะเคยเจอผู้ชายมาหลอกหรือมาอะไรอย่างงี้แปลกๆป่ะหรือว่าความสัมพันธ์แปลก
เคย กว่าถ้า ความสัมพันธ์แปลกๆก็คือเคยคบกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วคบกันนานมากอยู่ม.กรุงเทพใช่ไหมเราต้องรู้เรื่องแล้วเราต้องไปเจอผู้ชายแล้วคบกันนานประมาณ
ๆอ่า
เออเออ
6-7 เดือนอ่ะคือเราก็ต้องมั่นใจแล้วว่าไอเนี้ยมันไม่เป็นบ้า
อ่า อ่
เออ
ใช่ไหม
า <laughs>
อยู่ดีๆ คบกันอยู่ดีๆอ่ะผู้ชายหายไป
เออ
เฮ้ย
จากเราเกือบ 3 เดือน
แบบ แบบไม่รับโทรศัพท์ไม่อะไรเลย
ใช่ตอนนั้นนะเรารู้เลยว่าโอ้โหโดนทิ้งแน่
เอ้า
อ่
เลยนู่นนี่นั่น
เออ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 
า
ใช่ป่ะเราก็ทำใจอกหักโทรคุยกันคือแบบว่าฝันดีนะแบบนู่นนี่นั่นคือบอก
เออ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือยังไม่มีแบบสัญญาณเตือนอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะ
เออเออเออ
อืม
ทำให้เรารู้สึกว่าไอเนี้ยมันจะเลิกกับเราไปเอากับคนอื่นหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
คือไม่มีเลยใช่นานมากแล้วหลังจากนั้นนะประมาณเกือบ3
ไม่มี
เดือนมีสายหนึ่งโทรเข้ามา
อุ๊ย
ฮัลโหลอันนี้เบอร์ใครครับเนี่ยแต่เราเห็นเบอร์แล้วว่าอุ๊ย
ไอ้แฟนเราโทรมา
แฟนเราโทรมาโหโคตรดีใจเลยอ่ะในมือสั่นมากแล้ว
อ่า อ่
เออเออ
ตอนแรกอยู่กับพวกเพื่อนชะนีแบบอยู่กันเยอะวิ่ง
า
ทุกคนบอกรัก
ออกจากห้องวิ่งออกไปก่อนเดี๋ยวพวกเพื่อนล้อ
อ๋อ <laughs>
วิ่ง <laughs> ก็เลยวิ่งออกไปก่อนวิ่งออกไปแล้วก็ไปรับฮัลโหลบีบเสียงเลยนะก็เลยอ่ะ
เออเออ
เออเออ
แล้วผู้ชายก็บอกว่า ขอโทษนะครับเบอร์นี้เบอร์ใครครับ
เอ้ย
ช็อกกันแป๊บหนึ่งช็อกก่อนอ่า
ช็อกเราก็บอกว่าตัวเบอร์มันไม่ขึ้นเหรอคะหรือว่าไม่ได้เมมแล้ว
อ่า
ผู้ชายก็บอกว่าขอโทษนะครับผมจำไม่ได้ว่าคุณเป็นใคร
เฮ้ย
ความจำเสื่อม
จริงเหรอเป็นอัลไซเมอร์อย่างนี้เหรอ
เนี่ย
ไม่ได้อัลไซเมอร์ความจำเสื่อมเลย
อุบัติเหตุเหรอ
ไม่
เป็นเองเหรอ
เราไม่รู้ด้วยว่ามันเสื่อมจริงๆหรือนึกออกไหม
เออเออ
แล้วเราก็แบบมันก็พูดไม่ออกเราก็ช็อก
แล้วเราได้บอกเขาไหมว่านี่แบบแฟนเธอไงหรืออะไรอย่างเงี้ยได้บอกปะ
ก็บอกว่าเราเคยคบกันเล่าให้ฟังประมาณนึง
อืม
อ่า
แต่ไม่พร่ำเพ้อเยอะเพราะเริ่มรู้แล้วว่า
น่าจะจำไม่ได้จริง
เออ
น่าจะไม่ปกติ
ไม่แต่ตอนนั้นหนูก็ยังแบบยังคิดว่าผู้ชายอ่ะ
อำ
อาจจะเป็นจริงๆไหมเพราะว่าในตลอดระยะเวลาที่คบกันอ่ะมันเป็นคนจริงจังมาตลอดเลย
ๆเออเออ
เออ
นึกออกไหมมันไม่สามารถที่จะแบบอยู่ดีๆไปเป็นบ้าหรือความจำเสื่อมได้
เออเออ
เออ
แต่มันกลายแบบว่าโทรมาครั้งเนี้ยมันพูดแบบแต่ละอย่างที่มันเป็นเหมือนการพูดของคนที่ไม่รู้จักกันเลยจริงๆอ่ะ
เออเออ
เออ
เศร้ามากหนูช็อกจนกระทั่งไปเจอพวกเพื่อนขำ
เออ <laughs> เพื่อนขับ
ขำกันไปพอแล้วมันเริ่มความจริงอ่ะมันเริ่มแบบเราต้องมานั่งนึกตามเพื่อนอ่ะ
เริ่มปะติดปะต่อ
ปะติดปะต่อว่าแบบมันเป็นไปไม่ได้มึง
เออมันคืออ่ะอย่างงี้สมมุติว่ามันเกิดอุบัติเหตุอะแ
ก็พอจะ
ก็อาจจะเป็น
ล้ว
เป็นไปได้
ไปได้
สมองกระทบกระเทือนมันเป็นไปได้นะ
ใช
เออ
กับการที่ค่นเราจะลืมบางช่วงชีวิตไปอ่ะเพราะว่าเราเคยมีเพื่อนใช่ป่ะเพื่อนเราโดนไฟดูดอ่ะแล้วต้องปั๊มหัวใจขึ้นอ่ะความทรงจำช่วงนั้นเขาหายไปเลยเว้ยหายไป
อืม
อืม
ประมาณแบบอ่ะสมมติเรียนก็คือเทอมหนึ่งอ่ะ
โห
โอ้
ความทรงจำช่วงนั้นหายไปว่ามันจำไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นต้องมาหัดเขียนหนังสือใหม่เลยอ่ะ
แต่หนูไม่เชื่อว่าไอ้หน้าหนังเนี่ย มันจะเสื่อมได้นึกออก
<laughs>
เออเออเออ
ปะเพราะว่าเราก็ยังเห็นว่ามันอะแอบมาส่องในเฟซใน
เออ
เออ
อะไรของเรา
อยู่เรื่อยๆ
เออ
บ้างอะไรอย่างเงี้ยเพร
เลยอยู่เรื่อยๆเลย
เออ
าะสมัยก่อนอะเฟซมันยังดูได้ว่าใครอะมาส่องเรา
ใครมาดูบ้าง
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่
เออ
ใช
า
อ๋อแสดงว่าไอ้ที่หายไป3
่
เดือนเนี่ยเรายังเห็นการ active ของเขาว่าเขา
ใช
ใช
ยังเข้ามาดูเราอ่ยู่
่
ใช่แล้วที
มันก็เลยจะเป็นไปไม่ได้หรอกความจำเสื่อม
อืม
อื ม
อันเนี้ยแหละคือที่รู้สึกว่าแบบมึงจะเอาให้กูเศร้าให้ได้เลยใช่ไหมอะนึกออกปะฉันความจำเสื่อม
เจอสิ
เพื่อนล้อจนอายอายฉันไม่รู้จะอายเอาหน้าไปตั้งไหนเลยค่ะคุณพี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยตลกเกินในสัตว์ชีวิต
โอ้ยเหี้ย
อันนี้ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยแปลกสุดแล้วตั้งแต่คบกับผู้ชายมาเพราะไม่น่าพลาดแต่ดันพลาด
เออ
ไม่เป็นภาพแบบเฮี้ยด้วยอันเนี้ย
เพราะปีเป็นคนเวลาคบกับผู้ชายใช่ป่ะเราก็จะมองความจริงจากที่แบบพวกเพื่อนอะสอนมาเสมอว่าเวลามึงรักใครปิงเคยแบบทุ่มเทมากๆเลยไม่
เออ
เออ
ฟังเพื่อน
เออ
อ่า
แบบจมอยู่แต่กับผู้ชายอกหักแล้วเหมือนเป็นบ้า
เออ
อ่า
เออ
แต่ว่าพวกเพื่อนก็แบบมันดีขึ้นเพราะเพื่อนก็ต้องมาย้อนดูผู้ชายหลอกอะไรผู้ชายมาพูดแบบนี้เพราะอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็เริ่มแบบเรียนรู้มาเรื่อยๆแล้วเรารู้สึกว่าอีเหี้ยเพื่อนแม่งพูดจริงอะไรเงี้ยจากนั้นก็เริ่มแบบมองโลกในแง่ความจริงมากขึ้นไม่หลอกตัวเอง
เออ อืม อืม
อืม
พอไม่หลอกตัวเองมันก็เลยคบกับใครง่ายขึ้นที
อืม
เริ่มอ่ยู่ง่าย
เรา ที่เราไม่ต้องแบบเหนื่อยกับการสร้างตัวตนให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องพยายามเยอะ อ่า
อืม
เดี๋ยวถ้าใครรักเราเดี๋ยวมันทำเองด้วยประมาณนั้น
อืม
นี่ไงล่าสุดมีลูก
ใช่
อ่า
เฮ้ย
มีลูกจริงๆนะคะเนี่ยทำนะ
งง งง
เหรอ
ลูกจริง
มีลูกจริง
แต่ว่า
เหรอ
ในทางกฎหมายบ้านเรามันถูกกฎหมายปะ
ๆใช่ ต้องบอกว่าตอนนี้มันมีกฎหมายพรบสมรสเท่าเทียมแต่
อ่าฮะ
เออ
มันเพิ่งออกมา
อืม
เออ
ซึ่งตอนที่ปิงตัดสินใจทำอ่ะปิงไม่ได้รอแล้วเรื่องสมรสเท่าเทียมว่ามันจะเกิดขึ้นในประเทศไทยไหมเพราะว่า
อ่า
อยาก
เขาเป็นคนที่ครอบครัวของปิงกับแฟนอ่ะอยากให้มีทีนี้เราก็เลยมาดู ข้อกฎหมายว่าข้อกฎหมายอ่ะมันมีอะไรที่ทำให้เราสามารถมีบุตรได้
อืม อืม
อ่า
แล้วก็ มันเป็นความยินยอมของทั้งสองฝ่ายในการเกิดขึ้น
อืม
อ่า
ครับ
ก็ให้พี่สาว
เซราเกตใช่ไหม
โดยสายเลือดเลย
อ่า
อ่า
ให้พี่สาวจดทะเบียนกับแฟนเพื่อที่จะมีบุตรทีเนี้ยพอถ้าลูกคลอดออกมา
โอเค อ่า
ปิงก็จะมีกฎหมายอีกตัวหนึ่งที่เป็นรับรองบุตรบุญธรรมโดยตรงที่เป็นบุตรโดยการชอบธรรม
อ่า
มีความชอบธรรมในเรื่องของการเซ็นเข้าเรียนหรือรับ
อ่าฮะ
อ่า
ผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
ก็คือเป็น
มันมีกฎหมายตรงนี้อยู่
ตามกฎหมายคือเป็นลูกบุญธรรมเรา
ลูกบุญธรรม
ใช่เป็นลูกบุญธรรมของปิงก็คือตอนนี้กฎหมายอ่ะมันบังคับให้เราทำได้แบบนั้นแต่
อ่า
อ่า
ถ้าในตัวสมรสเท่าเทียมอ่ะมันจะทำให้ลูกเราอ่ะสามารถเป็นลูกของเราได้โดยการกำเนิดจากพี่สาว
อ่า อ่า
อ
อ่า
คือจะระบุไว้เลยว่าแบบเด็กคนนี้เกิดมาจากพ่อที่ชื่อคนนี้และคนนี้ที่เป็นแม่เขาจะระบุว่าต่อ
่า
คนไหนอุ้มบุญ
ให้เป็นเพศเดียวกันนายกับนาย
อ่า
อืม
แต่จะมีฝ่ายหนึ่งเป็นพ่อบิดากับ
อืม
อ่า
ฝ่ายหนึ่งที่เป็นแม่มารดา
อ่า
อ่า
เพื่อที่จะแบบว่าทำให้เด็กคนนี้เกิดขึ้น
โอ
อื้ ม
congratulations
แต่ที่ทำนี่คือเป็นผสมเทียมถูกไหม
<laughs>
เป็นเด็กหลอดแก้วก็
เป็นหลอดแก้ว
อ๋
คือ
นะ
อ
ใช้ไข่ของพี่สาวด้วย
ครับ
อ่า
แล้วก็น้ำเชื้อของแฟนเนี่ย
แล้วก็ผสมเสร็จ
อือฮึ
ปฏิสนธิกันก่อน
แล้วก็ฝัง
อ่า
เกิดตัวเด็กแล้วก็เข้ามาฝัง
อ่า เอาไปฉีด อือฮึ
ฝัง
ใช่พี่สาวก็เป็นคนอุ้มท้องให้
อ่
อ่า
โอ้ดีนะ
ใช่เพราะปิงถึงบอกว่ามันเกิดจากการแบบครอบครัวของเราอยากให้ปิงมีครอบครัวมีลูกด้วยมันไม่ได้
า อ
อืมน่ารักื
แบบว่า
ม
อ่ะ
เกิดจากแค่ปิงคนเดียว
อ่าพี่
มันเกิดจากความ
อ่า
สาวก็เสียสละมากเลยนะ
ต้องการใช
ใช่
เสี่ยสละมากเลยนะ
พี่สาวน่ารักมากนะ
แต่ว่ากว่าจะติดเนี่ยก็ลอง
อะไรประมาณ
อืม
ผิดลองถูกเปลี่ยนหลายคุณหมออะไรเงี้ยแล้วเราก็มีทั้งคาดหวังแล้วก็เสียใจอะมา
หลายโรงพยาบาลอ่า
อืม
ประมาณหนึ่งมันใช้ระยะเวลามากเราเลยไปบน
อืม
ของปิงอะไปบนกับเจ้าแม่กวนอิมที่เวียดนาม
อืม
อ่า
ขอบุตรใช่ไหมกับของแฟนที่ไปขอลูกสาวขอให้ติด
อืม
แล้วให้ได้ลูกสาวเนี่ยกับปู่ฤาษีทีเนี้ยลูกก็ยังไม่ติดก็เลยเราก็ไปวนเพิ่ม
อ๋อคือนี่เราฝังหลายรอบมากเลยเหรอ
ถ้าติด ใช่ค่ะ
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะพี่พิษอืม
เออเออนึกออกมันหลุดง่าย
เออ เราก็เลยบอกว่า
ครั้งหนึ่งก็หลายตังค์นะ
ถ้าติดเนี่ย
ใช่
ลูกอ่ะจะถวายลิเก
เออ
ก็เลยจะจัดลิเก
แล้วลูกอ่ะจะเอาเพื่อนมาเล่นหมดเลย
อืม
แล้วซึ่งในนั้นอ่ะมีพี่พีชด้วย
เอาเหรอ
ใช
<laughs> เรียบร้อย
่
ส่งมาหากูตั้งแต่แรกกูฮะมึงเนี่ยนะมีลูก
ไม่ประเด็นอ่ะมันอ่ะเริ่มมาจากแค่ว่าตอนแรกอ่ะที่ปิงคุยกันอ่ะปิงคิดแค่ว่ามีเอมกับอีนิวเนี่ยคือมันร่วมหัวจมท้ายกันอยู่
เออ
อ่
แล้ว
เออเออ
กับ
า
เออ
การแบบบ่นอะไรของปิงเนี่ยคือเมื่อไหร่ที่บอกว่าจะมีสองคนเนี้ยมันจะได้เราก็เลย
เออเออ
อ่า
เอาอีทริคเนี้ย
ไปใช้เออเออ
ไปใช้ทีเนี้ยปกติเราทำสตูจ็อกกันอยู่แล้วใช่ปะ
เออ เออ
เออ
มันแค่ทำอาชีพลิเก
เออเออ
นึกออกปะเพื่อที่จะแบบมาแก้บนได้อะไร
อ่
เออ
อย่างเงี้ย
า
เออ
แต่คุยกันไปไปมามาเราคิดว่าเราจะเชิญเพื่อน
เออ
แล้วทีนี้ปุ๊บอะเราก็นึกถึงนางเอกก่อนจะให้อีนิวมาเป็นนางเอกแต่ทุเรศ
เออ
นึกออกปะแล้วจะให้ใครมาเป็นพระเอกเราก็เริ่มวางบทคิดไปคิดมาก็ไปขอความร่วมมือจากจ๊ะนงผณี
<laughs> โอ้โหเยี่ยยู่
มาเป็นนางเอกให้หน่อยแล้วตอนแรกโทรไปปุ๊บจ้าบอกว่าเฮ้ยได้ดิเมื่อไหร่ลูกจะคลอดอะไร
เอ เออเออ
อ่า
ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ปุ๊บเหมือนคิวงานอ่ะมันไม่ตรง
โหจ้ามันคิวยากมากนะ
เออ
ใช่โอ้โหคิวข้ามปีข้าม
ใช่ใช่
นึกออกปะ
อ่า
เราก็เลยแบบว่าอุ้ยยังไงดีทีนี้มันต้องมีคน manage แล้วอะไรอย่างเงี้ยอีนิวบอกว่ามึงกูว่าลองคุยกับพี่ฝนไหม
อ่า
เออ
อ่า
ก็เลยได้คุยกับพี่ฝนทีนี้พอคุยกับพี่ฝนน่ะกูว่านะมึงชวนพวกเพื่อนมาเล่นกันไหม
เออ
แล้วทีเนี้ยเราก็แบบอุ้ยจะดีเหรอบอก
เริ่มสนุกแล้ว
ปิงมันทำได้มันทำได้แบบไหนๆจะแบบอดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าว่างแล้วเดี๋ยวลองเล่าโปรเจกต์ให้ฟังหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็ตามคุยสรุปวันที่ได้คุยกับพี่ฝนพี่ฝนบอกอีปิงมึงทำแบบนี้เลยจ้างคณะมาปุ๊บแล้วก็ไล่ตัวละครแล้วทีเนี้ยตัวละครหลักเลยอ่ะจะมี EM E New
เออ
ใช่ป่ะแล้วก็จะมีจ๊ะก่อนตอนแรกที่คิวจะว่างหรือไม่ว่างเดี๋ยวว่ากัน
อ่า
เออ
นางเอกมาเพิ่มใช่ป่ะแล้วก็จะมีอีมิกในเนื้อเรื่องนาง12
อ่า
ชะนี 2 คน
เออ
ชนี12คนและอีนาง12เนี่ยใช้คนเยอะมาก
เออ
เออ
แล้วก็เราก็เลยมาไล่กันเลยว่ามีใครบ้างพี่ฝนน่ะแกพูดจนเราลืมไปเลยว่าแกจะแกล้งไหมอะนึกออกปะ
เออ
เราไม่ได้คิดแบบนั้นเลยอะ
มันพูดไปเรื่อยอะ
คือพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยแบบอุ้ยอีปิอุ้ยตลกขำแล้วตอนคุยคือขำจริงๆเอาโยชิมาเล่นเป็นนางยักษ์ตอนสวยกับอีมิก
เออ อ่า
เออ
แล้วก็อีที่โดนควักลูกตาเป็นนางงามหมดเลย
โอ
อ่าสายสวยหมดเลย
้
แอนนาเสือ
เออ
น้ำตาลชลิตา
เออ
มีแนทเพื่อนอ่ะที่สวยๆอ่ะคือแบบไล่มาเลย10 11คน
อ่า
เออ
คนสุดท้ายเป็นใครรู้ไหมอีนิว
<laughs> ทำไมที่ได้อยู่ตรงเนี้ย
เป็นอีเผา
สวย
เป็นนางเอกก่อนรอบแรก
<laughs>
แล้วพระเอกเป็นใครรู้ปะพี่พีท
เออ
เอ้
ส่งมาขอจะบอกว่าเหรอแต่มันต้องใช่ไหมมันบอกว่าหนูจะแก้บนหนูได้ลูกมาบอกไอ้ที่ถ้าขอก็ต้องถ้ากล้าขอก็
ย เออเออเออ
กล้าขอก็ต้อง
ก็ต้องลุยแล้วล่ะต้อง
กล้า
ต้อง
ลุยแล้วล่ะ
ขอแล้วมันอีกนานด้วยไง
เอาละต้องเอาละ
เออ
แล้วน่ารักมากอ่ะคือด้วยความที่เราอ่ะรู้จักกับพี่พีทแล้วก็ไปถ่ายรายการมา2
สิ้นไป
เออ
ครั้งแล้วพี่พีก็ยังน่ารักกับปิงอย่างเงี้ยแล้วคิดพี่ฝนกูว่านะพระเอกอ่ะระดับเนี้ยกูว่าต้องหล่อแล้วก็ต้องเรียกอะไรอย่างนี้ได้แล้วอะไร
อ่า เออ
เออ
อย่างเงี้ย
แล้วก็ต้องอยู่กับกระเทยได้ด้วย
เออ
แล้วก็อยู่กับกระเทยได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่พิษก็อีปั้นอ่ะสองคนอ่ะ
เออเออ
ก็ คิดนานมากนะตัวละครเนี้ยพระเอกอ่ะเอาไอ้พิทดีกว่าว่ะ
เออเออ
เออ
แล้วว้ายเห็นงานด้วยนึกออกป่ะว่า
เออ
<laughs>
ตาวาวอะไรอย่างเงี้ยเพราะเคยคุยเรื่องทำลูกอ่ะกับแกไว้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วแกก็เลยคิดว่าแบบถ้าสมมติว่าลูกคลอดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแกก็น่าจะแบบยินดี
อ่า
เออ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 
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมาเล่นให้อะไรอย่างเงี้ยเชื่อป่ะว่าชวนใครที่แบบเบอร์ใหญ่อ่ะ มาหมดเลย
ได้หมดเลย
ซึ่งเราก็ดีใจมากแต่จะบอกว่าอีเรื่องเนี้ยมันเกิดจากพี่ฝนมาขาย
<laughs> อีบริกแล้วไอสัตว์
นึกออกไหม
ขายจริงหรือเปล่าไม่รู้เลย
เออ
มาขายคือขายฝันน่ะนึกออก
เออ
เออ
ไหมคือว่าแบบมึงอย่างนี้อย่างนี้สิทำให้มันใหญ่บ้ากันแล้ว
เออ
เออ
นึกออกไหมเหมือนเด็กเลี้ยงแกะอะแล้วเราอะ
ทำต่อไม่ถูกทำต่อไม่ถูก
ซื่อ ถ้าบอกว่าเราอะซื่อเราก็เชื่อ
เออ
แล้วทีเนี้ยเอาเรื่องเนี้ยไปคุยกับอีเอมกับอีดิวว่าเยฝนหลอกมึงวะ เชื่อป่ะช็อกเป็นวัน
เหมือนสร้างฝันนะเออ
อุตส่าห์ตั้งใจ สุดท้ายแล้วก็อาจจะโดนฝนหลอก
ไปคุยกับอีเอมกับอีนิว
เออ
อีนิวก็แบบว่ากูยังไม่เห็นมันคุยอะไรต่อเลยนะ
เออ
เออ
นึกออกปะ
เออ
แล้วก็อีเอมก็บอกว่ามึงแล้วคิวงานพวกเราจะได้เหรอเริ่มติ้งกูเริ่มแล้วมือไม้สั่นแล้วกูอะแต่เราก็เข้าใจไงว่าอีเอมกับอีดิวอะมันก็มองภาพกว้างๆ
เออ <laughs> อ่า
เออเออ
ไง แล้วก็ด้วยความที่เราอะกับพี่ฝนนะเจอกันแต่ยังไม่ได้เคยได้ร่วมงานกันมากอะไรขนาดนั้นนะ
อ่า
มาขายฝันมึงหรือว่าอีปิงมึงเอาดีๆนะ
เออ
มันจะ manage คนได้ขนาดนั้นจริงๆเหรอวันนั้นมันต้องคนอันนี้มากเลยนะเราก็เริ่มไล่เรียงละเหี้ยแม่งพลาดว่ะ
โดนหลอกปะเนี่ย
แล้วเล่นซะเรื่องใหญ่ด้วยไอ้เหี้ย
ใช่แล้วเหมือนแบบเหมือนคนอยู่ถ้ำกระบอกอ่ะเหมือนเครียดไปหมดเลยอ่ะ <laughs> เหมือน แบบว่าจากที่มีความสุขอยู่ดีๆอ่ะนึกออกปะ
โอ้ เออ
เออ
คือเครียดเลยอ่ะแล้วแบบโอ้โหทักไปขอคิวคนแบบทุกคน
ต้องเราว่าปีหน้าจะจัดได้นะต้องขอคิวแบบล่วงหน้าแบบข้ามปีไปเลยไง
เออ ใช่
คือ
แบบปีหน้ากุมภา
มันต้องซ้อมมันต้องอะไรก่อนเปล่า
มีนาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอันนี้มันเป็นงานไหว้ครูประจำปีซึ่งปิงอ่ะไปบนเอาจังหวะนั้นพอดีไงก็เลย
อ๋
อืม
แบบว่ามันตรงกัน
อ
อืม
แต่อยากเห็นเพราะว่ามันจะตลกมาก
มาก
ตลก
เอาโยชิมาควักลูกตาอีนิวอ่ะ
เชื่อ
อ่า
นึกออกปะแล้วโยชิเล่นเป็นนางยักษ์อ่ะมาควักลูกตาอย่างเงี้ย
โอ้ยตลกอ่ะอยากดูอ่ะเอาจริงๆนะ
เฮ้ยน่าดูนะน่า
โย
ใช
ดูนะน่าดู
ชิสวยส่วย
ดีว่ะไม่น่าเชื่อ
เนาะ
ดีใจด้วยนะดีใจ
ใช่
จะ
ด้วย
ดีใจ
มีลูก
นะ
โอ้ยขอบคุณค่ะคนที่ดีใจที่สุดกับการมีลูกก็คือผัวเพราะผัวคือแบบว่าส่ง
ด้วยเหมือนกันใช่
เข้าใจตั้งใจ
คลิปเด็ก มาทุกวันใช่
ทางวัน
อ่า
แล้วทั้งวันแล้วก็ด้วยความที่เป็นลูกสาวอ่ะมันจะมีพวกคลิปเด็กผู้หญิงจะรักพ่อมากจะไม่ให้แม่เข้าไปใกล้ใช่ปะจะเอา
นึกออก เออ
อ๋อเหรอ
มือออกจะแบบกรี๊ดใส่แม่จะอะไรอย่าง
เออ เออ
ห่วงห่วง
เงี้ย จะห่วงพ่ออะไรอย่างเงี้ยคือส่งมาแบบนั้นตลอดเลยแล้ว มายั่วประสาทเราแล้วเราก็เป็นคนแบบ
เราไม่ชอบด้วยคนยั่วประสาท
เราไม่ชอบคนยั่วประสาทด้วยอะไรด้วยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมึง
<laughs> เดี๋ยวมึงเจอ
เจอถ้าลูกไม่รักกูแล้วเดี๋ยวเดินเลยนะ
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยออกปะ